สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CompleteTV ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดจอตัวแรงนะครับ จากทาง GALAX กับ RTX 3070 Ti SG Edition ครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็ได้การ์ดจอมา 1 รุ่นนะครับ จากทาง ARC นะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายในส่วนของแบรนด์ GALAX นั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของ GALAX ตัวนี้ก็คือ RTX 3070 Ti ซึ่งมีรายละเอียดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวแพ็กเกจตัวกล่องแล้วก็ตัวสินค้ากันเลยครับเรามาดูในส่วนของตัวกล่องกันก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับชื่อรุ่นเต็มๆก็คือ GeForce RTX 3070 Ti SG นะครับจากทาง GALAX นั่นเอง แล้วก็นี่มี One Click Booster ด้วยนะฮะ มันไม่ใช่เพิ่มความแรงนะครับ มันคือเพิ่มการระบายอากาศนั่นเอง ก็เพิ่มพัดลม 1 ตัวเพื่อการระบายอากาศ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับนำเข้าโดยบริษัท ARC หรือว่า Ascenti นั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจ bundle ดีกว่า ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยการ์ดจอก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ว่า GALAX เนี่ยไม่ธรรมดาตลอดเลยนะฮะเขาจะมีของ bundle ของแถมอยู่เป็นประจำนะ โอ้ที่สำคัญครับ เราเปิดมาเจอนี้ก่อนเลย ที่ค้ำการ์ดจอฮะ แถมที่ค้ำการ์ดจอให้ What's Your Game นะฮะ ก็มีไฟด้วยนะฮะ เพราะว่าเขามีสาย ARGB ด้วย ก็เป็นสายแบบนี้นะฮะ หัวเชื่อมต่อแบบนี้ก็สำหรับเชื่อมต่อลงเมนบอร์ดนะครับ ก็ต้องคนที่มีบอร์ดรุ่นใหม่นะถึงจะใช้งานได้ สามารถ control ไฟผ่านไฟ RGB ได้บนเมนบอร์ดนะฮะ นี่ ให้ดูเต็มๆอีกทีนะกินพื้นที่เยอะเหมือนกันนะ น่าจะ 4 สล็อตเลยอะถ้าเกิดดูจากแผงรูน็อตตรงนี้นะครับ อันนี้คือ 1 ส่วนที่เขาแถมมาเราเก็บก่อนนะ และในกล่องเขาก็แถมอันนี้มาให้อีก อยู่ข้างในนี่แยกมา อีก 1 ส่วนฮะ นี่พัดลมเขาก็แถมพัดลมขนาดเล็กมาอีก 1 ตัว ซึ่งเอาไว้ติดที่ backplate ที่ตัวการ์ดนะ เดี๋ยวเราลองติดให้ดูแล้วก็จะมีสายไฟเลี้ยงเล็ก ๆ อย่างนี้ สีขาวเนี่ย เป็นสายไฟเลี้ยงเชื่อมต่อเข้าที่ตัวการ์ดนะ ตัวนี้น่าจะเป็นการดูดออกนะ เพราะว่านี่เวลาเราติดเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก้านมันอยู่ตรงนี้ก็ดูดลมขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไง มีอะไรอีก พวกน็อต โอ้ แล้วก็สายเชื่อมต่อ RGB ครับ เป็น ARGB ครับ ก็ถ้าเกิดติดตั้งการ์ดลงไปเฉยๆเนี่ย ถึงแม้ว่าตัวการ์ดรองรับ ARGB นะครับ มันก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกับ Mainboard Sync ได้ คุณจะต้องใช้สายแบบนี้เชื่อมต่อด้วยนะครับ เขาก็จะมีพอร์ตมีรูให้ที่ตัวการ์ดนะ คู่มือการใช้งานการติดตั้งหมดเลยครับ แล้วก็ One Click Sync ต่างๆนะครับ โอ้ ไม่ต้องงงครับ ของแถมเยอะเขามีคู่มือให้หมดเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อไฟ RGB ต่างๆ แล้วก็นี่ การติดตั้งพัดลมก็มีนะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวการ์ดเลย แล้วก็มาดูว่ามันติดตั้งยังไงนะในส่วนของพัดลมหรือว่าไฟ RGB เนี่ย นี่คือตัวการ์ดนะครับ GALAX RTX 3070 Ti SG Edition นะครับ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับพัดลม 3 ตัวด้วยกันนะครับ ขนาด 92 มิลลิเมตรนะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย แล้วก็มีไฟ RGB ด้วยนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับ Mainboard Sink ได้ด้วยการติดตั้งสายเมื่อสักครู่ที่เราให้ดู ไฟมันจะขึ้นที่พัดลมและตรงนี้ครับ What Your Game นะฮะ นี่ ให้ดูใกล้ๆนี่ไฟที่จะขึ้นที่สันการ์ดตรงนี้ที่เป็น What's Your Game นะฮะ แล้วก็พัดลม 3 ตัว ตัวการ์ด Heatsink ก็หนาพอสมควรเลยนะ ตัวการ์ดกินพื้นที่ 2 สล็อตครึ่งนะครับ Heatsink เต็มใบ Backplate เต็มใบนะฮะ ตัว PCB เนี่ยแค่นี้ PCB ถึงแค่พัดลมตัวที่ 2 นะครับ นี่ Backplate และพัดลมมันก็จะเกินมาเป็น 3 พัดลมแบบนี้นะฮะ Backplate เต็มใบแบบนี้เลย แล้วก็มีสกรีน GeForce ด้วยนะฮะ heat pipe 1 2 3 4 5 นี่ heat pipe 5 เส้นนะฮะ ดูได้จากตรงนี้ที่มันออกมา อุ้ยมีรอยนิ้วด้วยนะฮะ ขออภัยไม่ได้เช็ดด้วย นะฮะ อย่างนี้ดูดีขึ้นหน่อยนะ <laughs> เอา reflect กลบครับ ก็ heat pipe 5 เส้นนะฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมเห็นรูสองข้างนี้ไหม นี่คือรูสำหรับเชื่อมต่อนะครับ ก็น่าจะมีไฟ ARGB ชุดหนึ่งแล้วก็มีพัดลมชุดหนึ่ง ก็เวลาต่อมันก็จะต้องเก็บสายดีๆหน่อยนะ เราต่อพัดลมให้ดูดีกว่า กดลงไปครับ มันจะล็อกพอดี มันจะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ เวลาเราจะถอดเราก็งัดออกครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นสลักธรรมดาครับ กดลงไป ส่วนรูมันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นของพัดลม ฝั่งหนึ่งเป็นของไฟ ARGB ไม่ต้องสับสนครับ เพราะว่าถ้ามันผิดพอร์ตเนี่ย มันเสียบไม่ได้นะครับ มันจะมี 4 รูและ 5 รูนะครับ ของพัดลมเนี่ยเป็น 4 รู ขอดูก่อนนะฮะ 4 รูฝั่งนี้ ผมบอกฝั่งไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็งงอยู่ดีแหละ ก็ดูในการติดตั้งได้ว่ามันใส่ได้หรือเปล่า ติดแล้วมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไฟ RGB นะฮะ เอาไว้ดูดลมออก แบบนี้ เวลาเสียบใช้งานมันก็จะเป็นแบบนี้ หนาขึ้นไปหน่อย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยว่าติด heatsink หรือเปล่านะ แต่คาดว่าก็เขาก็คงคิดมาแล้วแหละ ว่าส่วนใหญ่ไม่น่าจะติด พอร์ตเชื่อมต่อไฟเลี้ยง 8 pin 2 ชุดนะครับ นี่ แล้วก็มาดูนี่เลย พอร์ตเชื่อมต่อจอครับ มีทั้งหมด 4 พอร์ตด้วยกันก็จะแบ่งเป็น HDMI 1 พอร์ต และที่เหลือ 3 พอร์ตเป็น Display Port นะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราดูรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆ แล้วเดี๋ยวเราทำการติดตั้งแล้วก็ไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัว 3070 Ti เนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับ ก็ตอนนี้เราทำการติดตั้งตัวการ์ดจอลงไปที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรามาดูเรื่องของตัว System ที่เราใช้ทดสอบดีกว่า ก็ตัวนี้ครับ CPU ก็ไม่ธรรมดานะ ตัวแรงเลย AMD Ryzen 9 5900X นะครับ ตัวนี้เป็น 12 Core 24 Thread ตัวนี้เทคโนโลยี 7 นาโนเมตรนะครับ ทุกอย่างเราปรับให้เป็น auto หมดเลยนะฮะ ในส่วนของเมนบอร์ดครับ ตัวนี้เป็น ITX ด้วยนะครับ B450i AORUS Pro WiFi นะครับ จากทาง Gigabyte นั่นเอง Memory ครับ ToughRAM RGB สีใหม่ด้วยนะครับ เป็น Turquoise Bus 3600 ตัวนี้ 16 กิกนะครับจำนวน 2 แผงด้วยกันก็คือแผงละ 8 กิกนั่นเองนะฮะ มี 2 สล็อตเนาะ เพราะว่าเป็นบอร์ด ITX นะ ในส่วนของการ์ดจอครับ ก็คือ GALAX นะ ตัวนี้ที่เราให้ดูดีไซน์ไปแล้วก็คือ NVIDIA GeForce RTX 3070 Ti เทคโนโลยี 8 นาโนเมตรนะครับ Shader 6,144 โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Memory Type ก็ GDDR6X Memory Size 8 GB นะครับ อันนี้คือ GPU Clock Mem Clock แล้วก็ Boost นะฮะ เทคโนโลยีทุกอย่างติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือติดตั้ง 1 ใบนะครับ เซนเซอร์ อุณหภูมิห้องตอนนี้ประมาณ 30 องศานะครับ พัดลมของตัวการ์ดจอยังไม่ทำงานเลย 0 RPM ไม่หมุนสักนิดเดียวนะครับ อุณหภูมิประมาณ 50 นะครับ ส่วน Hotspot ตรงนี้ก็ 58 ร้อนกว่านิดนึงนะฮะ การใช้พลังงานต่างๆ ก็ยังไม่มีการโหลดอะไรมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นเกมกันว่าในส่วนของการเล่นเกมเนี่ย มันใช้พลังงานเยอะแค่ไหนนะครับ กินไฟมากแค่ไหน ทุกอย่างเป็น auto หมดเลย ผมไม่ได้ล็อกหรือว่าปรับ GPU clock ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลอง test FurMark สักนิดนึงเรื่องของความร้อนนะ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้เคสเราใช้เป็นเคส The Tower 100 สี Turquoise เหมือนกันนะครับ สีสวยเลยทีเดียว แล้วก็ปิด Temper Glass ทุกอย่างถูกปิดทึบหมดเลย แล้วก็มีช่องระบายอากาศ แล้วก็ใช้ตามเคสเลยนะครับ ไม่ได้มีการเปิดโล่งแต่อย่างใด มาดูว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไงเนาะกับตัวการ์ด 2K แล้วกัน อ่ะ Stress นะฮะ ลอง burn ดูครับ อ่ะ เราเปิด MSI After ไว้ด้วยเนาะ นี่เรามาดูเรื่องความร้อนนะ คร่าวๆแล้วกัน เราไม่ได้ test ยาวนานมากนะ ก็ตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ 70 องศาแล้ว นี่ ใช้ power ตอนนี้ 308 วัตต์ เดี๋ยวเราไปดูว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยมันกินถึงขนาดนี้ไหมนะ อุณหภูมิครับ รอบพัดลมก็ไม่ได้เต็ม 100% อยู่ที่ประมาณ 2,200 รอบนะครับ ส่วนเสียงเนื่องจากว่าเราปิดตัวเคสค่อนข้างทึบ ปิดหมดเลยนะครับ tempered glass เสียงมันก็เลยไม่ได้เล็ดลอดออกมาแบบดังมากนะครับ อย่างตอนนี้ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ถามว่าเสียงมันเรารู้สึกว่าดังขึ้นไหม รู้สึกเล็กน้อยครับ แต่มันไม่ได้รบกวนอะไรมากมายนะครับ 83 แล้วตอนนี้นะฮะ 310 วัตต์ CPU ก็ประมาณ 73 นะครับ CPU ตัว CPU Cooler เราใช้ตัว Thermaltake ToughAir 310 นะครับ ที่เป็นพัดลม 1 ตัวเท่านั้นนะครับ โอ้รอบพัดลมตอนเนี้ย พอมันจะถึง 100%เนี่ย เสียงมันเริ่มได้ยินชัดมากขึ้นนะครับ 3,000 รอบเลยทีเดียว โอ้รอบพัดลมสูงเลยนะ 3,100 รอบแล้วอะ 100% น่าจะประมาณ 3,300 รอบได้นะครับ โอ้ 84 องศาครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะ เดี๋ยวเราไปดูการเล่นเกมเอาว่าแรงแค่ไหนนะ ผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะ test กับ Call of Duty Warzone นะครับ อ่ะ มันเริ่มอุณหภูมิเริ่มขึ้นช้าลง เราเอาประมาณนี้แล้วกัน 80 กลางๆนะ โดยประมาณ อันนี้คือแบบ run แบบ 100% นะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมจริงๆ ดูว่ามันมีความร้อนสะสมมากแค่ไหน เอาละครับ ก็ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบนะครับ เรื่องของการเล่นเกม เรามาดูเรื่องของการปรับไฟกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอฟต์แวร์ของ Extreme Tuner จากทาง GALAX เลยนะครับ ก็ search แล้วก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับ ไม่ซับซ้อนวุ่นวายมากมายนะครับ เรามาดูหน้ารายละเอียดต่างๆ ดีกว่า นี่คือหน้า Info นะครับ แล้วก็ทางซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นรายละเอียดของการใช้พลังงานในส่วนของ GPU แล้วก็ Memory นะครับ และตรงนี้คือรายละเอียดสเปคทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง Driver Version ที่เราใช้ด้วย นี่แล้วก็ CUDA Core Base Clock Boost Clock ต่างๆ Mem Clock ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับคือ OC ก็ใครที่อยากจะปรับความแรงเพิ่มเติมได้ก็มาไล่ step มาลองปรับกันได้ครับ เรื่องของการใช้พลังงานต่างๆ แล้วก็สามารถมาลองปรับเล่นกันได้นะครับ จริงๆแล้วการ์ดจอสมัยนี้เนี่ยค่อนข้าง safety พอสมควรถ้าเกิดมันปรับแล้วเกิดอาการที่ไฟเกิน หรือว่าปรับ Mem Clock GPU Clock เกินอะไรแบบนี้มันก็จะตัดหรือว่า restart เครื่องไปเลยนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็อาจจะเกิดอาการ hang เกิดอาการไหม้ได้เนอะในสมัยก่อนเนอะเดี๋ยวนี้ก็ safety พอสมควรนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์นะครับก็พอปรับลองเล่นกันได้นะครับถ้าเกิดใครไม่เชี่ยวชาญสามารถปรับตรงนี้ได้เลย OC one click ปั๊บมันก็จะสามารถ boost ทุกอย่างให้อัตโนมัติตามที่ตัวฮาร์ดแวร์สามารถทำได้นะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรเป็น0เป็น 100 อะไรเงี้ยมันก็มีการดัน power target ขึ้นไปนะฮะดันตัว GPU clock ขึ้นไปเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานแบบง่ายๆเราลองปิดดูครับปั๊บเห็นไหมมันก็กลับสู่สภาวะปกติก็ใครที่แบบว่าไม่เชี่ยวชาญหรือว่ากลัวนะ มาใช้นี้ก็พอครับ มาลองดูในส่วนของ RGB นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สามารถปรับได้ ซึ่งมันจะมีปุ่มตรง Mainboard Sync เห็นไหม ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อเข้า Mainboard Sync เนาะเราไม่ได้ต่อสายที่เราให้ดูในตอนต้น แต่ว่ามันสามารถปรับแยกได้เลยนะครับตอนนี้ ก็สามารถปรับรูปแบบนี่ให้มันเป็นแบบ การหายใจได้ แล้วก็อันนี้เป็น RGB นะ น่าจะเป็นแบบหายใจแบบวนลูปสี rainbow ครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ตอนนี้พัดลมไม่ได้เสียนะครับ พอมันไม่มีการโหลดของ GPU เนี่ย มันก็จะหยุดทำงานนะ พัดลมสมัยนี้ในส่วนของการ์ดจอเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ ปิดไฟสมมุติใครรำคาญนะ เราเลือกแบบ Steady แล้วกัน สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราต่อแบบ Mainboard Sync เราก็ต้องมาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ มันก็จะ control ผ่านซอฟต์แวร์ของ Mainboard ได้เลยนะครับ ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับนะประมาณนี้ นี่สีชมพูก็มีฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ในส่วนของ ตัว RGB ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะมากมาย ในส่วนของพัดลมนี่ ตอนนี้มันน่าจะเป็น auto อยู่นะ Advanced เนี่ย ก็เพื่อนๆสามารถมาปรับได้ว่า อุณหภูมิเท่านี้อยากให้รอบพัดลมมันขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไล่ step ขึ้นไปได้ อย่างอันนี้ก็ 30 30 40 40 50 50ก็แล้วแต่การใช้งานนะ Custom Auto Custom ก็คือมาปรับตรงนี้ได้เลยนี่ หรือ Auto นี่ Auto ก็ให้มันจัดการทุกอย่างอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดร้อนมากมันก็จะหมุนเร็วขึ้นประมาณนั้นครับ อ่ะโอเค ก็อันนี้ในส่วนของซอฟต์แวร์ Extreme Tuner ครับ ต่อไปครับ เราไปทำการทดสอบการเล่นเกม Call of Duty Warzone กันเลยครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาที่เกม Call of Duty Warzone นะครับ ก็เรามาทดสอบการ์ดจอตัวแรงตัวนี้กันนะฮะ จอเรายังใช้จอเดิมนะครับ เป็น Dell Monitor Gaming นะครับ ในรหัส S2719DGF นะครับ ตัวนี้ refresh rate 144 Hz แล้วก็ resolution ครับ 2K ครับ 2560 คูณ 1440 นะครับ เราก็จะ test แบบ 2K เลยแล้วกัน แล้วก็เราปรับ ให้มัน เซตค่านะฮะ โดยซอฟต์แวร์แล้วก็มาดูกัน ผมจะยังไม่เปิด DLSS นะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดระหว่างการเล่นเกมแล้วกันว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อันนี้ดูเรื่องของสเปคที่เขาเซตมาให้แล้วกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ต้องขออนุญาตว่าจริงๆแล้วผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเรื่องของการปรับแต่งว่ามันตรงไหนมีผลกับ frame rate มากน้อยแค่ไหน ผมให้ตัวซอฟต์แวร์มันจัดการเอาเลยนะครับ ก็เดาๆเอาว่าเน้นเรื่องของ Extra กับ Ultra เนี่ยแหละ แล้วก็ High นะฮะ ปรับให้มันสุดทุกอย่างนะครับ อ่ะ DirectX Ray Tracing RAM ยังเหลือเนาะ ดันไปอีก Apply ไปก่อนครับ DLSS ครับ เรายังไม่เปิดนะ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะ พวก Motion Blur คงไม่ได้ใช้นะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป เล่นสักนิดนึงแล้วก็ค่อยมาเปิด DLSS นะ ตอนนี้แบบสุดทุกอย่างนะครับ เปิด DirectX Ray Tracing ด้วยนะฮะ มาดู frame rate กัน แล้วก็ดูการใช้พลังงาน ว่าจะกินไฟกี่วัตต์นะครับ ความร้อนด้วยเมื่อสักครู่เนี่ย 80 กลางๆนะ ในส่วนของความร้อนที่เรา burn test
Battle Royale.
ตอนนี้ยังไม่ลงเข้าไปบูก็
Welcome to Warzone.
120 130 เฟรมครับ ตอนนี้เราก็ capture ด้วยซอฟต์แวร์
Use your tac map and choose where to deploy from the aircraft.
ของ NVIDIA ไปด้วยนะ เรา capture ผ่าน ซอฟต์แวร์เลย
The white circle on your tac map shows where the gas closes in. The timer shows how long you have before that happens.
อุณหภูมิ ครับ 83 แล้วนะ ฮะ
Plan ahead, find weapons, stay out of the open, and you'll make it.
เมื่อ กี้เนี่ยเราก็มา test เล่นเกมต่อเลย เรายังไม่ได้ไล่ความร้อนของการ์ดจอ
Jump out of the aircraft, soldier.
นะ มันก็เลยขึ้นไวนิด
I suggest pulling your chute before you hit the ground.
นึงนะครับ 280 วัตต์นะครับในการเล่นเกม เพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะ
Using your chute lets you glide away from everyone else,
ผมก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน
but you'll get on the ground late.
frame rate ก็ประมาณ 130 ครับ
Targets are up. Get to work.
เราเล่นไม่ เก่งก็ต้องเล่นแบบนี้นะ
Enemy soldier incoming. Search inside the buildings for weapons and ammo.
ถ้าไปลง map จริงก็เรียบร้อยครับ แป๊บ เดียว
Listen for the hum of nearby supply boxes.
ประมาณนี่พอจังหวะปะทะก็ 110 กว่าครับ
Keep searching the building until you find a better weapon. Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies. Well done. The upper right part of your HUD shows how many enemies remain.
ประมาณ 120 นะ อันนี้เปิดสุดทุกอย่างก็ถือว่าโอเคเลยนะ
Hospital. What? Grab some armor plates. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
โอ้ มีขึ้นไป 140 ด้วย ก็เฉลี่ยดูแล้วน่าจะประมาณ 120 ถึง 130 นะ เราลองเปิด DLSS เลยแล้วกัน DLSS โอ้ โอเค DLSS อยู่ไหนเนี่ย
Grab some armor plates.
Quality นะ 2K ดูครับ frame rate โอ้โห
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
180
Gas is inbound.
ก็เหลือประมาณ 160 เมื่อกี้เห็นสูงสุด 180 เลยครับ กินไฟ 200 กว่าวัตต์นะตอนนี้
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Grab some armor plates. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
กินไฟประมาณ 260-250 อุณหภูมิก็ลงมาเหลือประมาณ 80 องศานะครับ
10 remaining. Keep it up. A helicopter will provide extraction for the last survivor. Eliminate the target, stay out of the gas, and get to extraction.
แรงเลย ครับ เหลือๆนะ
Good luck. Grab some armor plates. Four targets remaining. Good work.
160 เฟรมครับ ลื่นๆ ภาพสวยๆ 2K ไม่
Final deployment is fueling up now. Get this done. Sharpish. Only three left. Gas is moving. Grab some armor plates. Gas is moving in. New safe zone located. You're in the last two. Bring home the win. No targets remain. You earned the win. You fought hard.
จบไปแล้วกับ GALAX RTX 3070 Ti SG Edition นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง ARC ด้วยที่ส่งตัวนี้มาให้เราได้ทดสอบกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าแรงจริงๆ และสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ